กลื่อนกลนไปด้วยด้านวัตถุพอร่างกายตายลงไปแล้วสิ่งเหล่านั้นก็หมดความหมายไปตามๆกันกับขณะที่ร่างกายของเราสิ้นสุดลมหายใจลงไป ที่นี่ใจของเรานั้นไม่เคยตาย พอออกจากร่างนี้เรียกว่าตายแล้วก็ไปเข้าร่างใหม่ ร่างใหม่นั้นก็ต้องไปด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของเรา ถ้าเรามีบาปมากน้อยเพียงไรบาปจะฉุดจะลากลงเราสู่นรกอเวจีหลุมไหนหลุมไหนเราไม่ต้องไปถามกรรมชั่วหากพาไปเองดึงไปเองฉุดลากไปเองไปเสวยเองถ้าเรามีกรรมดีภายในจิตใจของเราเป็นหลักของใจเป็นที่พึ่งของใจเป็นที่ฝากเป็นฝากตายของใจได้แล้วเราอยู่ที่ไหนเราก็ผาสุกเย็นใจสบายใจ ยิ่งใจมีความสมบูรณ์พูนผลด้วยอด้วยธรรมถึงขั้นบริสุทธิ์บริบูรณ์พุทโธเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านแล้วท่านพอทุกอย่างเรียกว่าเรือนใจของท่านพอแล้วเรือนธรรมกับเรือนใจเป็นอันเดียวกันแล้วความอิ่มพออยู่กับเรือนธรรมเป็นเรือนใจเรือนใจเป็นเรือนธรรมธรรมกับใจเป็นเดียวกันนั่นคือความพอของท่านผู้บริสุทธิ์ ท่านผู้บริสุทธิ์นี้ไม่มีสิ่งใดเข้าไปเกี่ยวข้องสมมุติแม้เม็ดหินเม็ดทรายที่แทรกเข้าไปด้วยความทุกข์ความไม่สบายจะไม่เข้าไปแทรกสิงจิตใจของท่านได้เลย นั่นท่านเรียกว่าท่านพอแล้วท่านพอเพราะเหตุใด เพราะการสร้างคุณงามความดีสนับสนุนจิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอนั่นแหละ เมื่อพอแล้วก็ถึงได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายท่านถึง ไปแล้วนั้นเพราะแนวทางที่สอนพวกเราทั้งหลายเวลานี้ก็คือแนวทางแห่งธรรมแผนที่แห่งธรรมที่เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเพื่อมรรคผลนิพพาน ในทางที่ถูกที่ดีท่านสอนไว้หมดแล้วทางชั่วคือนรกบกไหม้ท่านก็บอกไว้อย่าพากันสร้างอย่าพากันทำอย่าพากันขวนขวายมันจะเป็นการสร้างฟืนสร้างไฟเผาไหม้ตัวเอง การสร้างคุณงามความดีเนี่ยจะเป็นเรียกว่าสร้างโอชารสเป็นที่หวังพึงหวังพึ่งเป็นพึ่งตายได้กับธรรมให้พากันพยายามสร้างอย่างนี้เรียกว่าสร้างเรือนใจ เรือนใจก็ให้มีเรือนกายก็ให้มีเพราะโลกนี้เป็นโลกที่สร้างอยู่สร้างกินสังขารร่างกายมีความบกพร่องต้องการอยู่ตลอดเวลา พาอยู่พากินพาหลับพานอนพาขับพาถ่ายกวนอยู่วันยั่งค่ำเพราะฉะนั้นเราจึงต้องขวนขวายมาเพื่อสิ่งเหล่านี้จำต้องได้ทำงาน แต่นี้เรียกว่างานของกาย กายได้อาศัยชั่วระยะกาล <coughs> งานของใจคือความดี เช่นการให้ทานการรักษาศีลภาวนามากน้อยนี้เรียกว่างานของกาย อาหารเออเรียกว่างานของใจอาหารของใจโอชารสหล่อเลี้ยงจิตใจทำเป็นเครื่องฝากเป็นฝากตายของใจ ให้พากันยึดไว้เสมอโดยปกติแล้วอยู่ที่ไหนอย่าลืมทำให้มีใจเป็นเครื่องยึดกับธรรมอยู่เสมอเราทำหน้าที่การงานที่ไหนด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาประเภทใดๆเราทำได้ ไม่เลือกอิริยาบถ เราไม่ได้เห็นว่าเวลานั้นเวลานี้กิเลสไม่ว่างกิเลสว่างไม่เห็นมีทำได้ตามอำนาจของกิเลสทุกระยะไปทีนี้เวลาเราจะนึกถึงธรรมสร้างธรรมเข้าสู่ใจทำไมเราจึงจะไปเรียกไป ไปเลือกการเลือกเวลาการนั้นการนี้สมัยนั้นสมัยนี้เราทำความดีได้ทุกสถานที่ทุกอิริยาบถเช่นเดียวกัน เช่นอย่างเราทำงาน แล้วนึกพุทโธพุทโธเนี่ยเรียกว่าสร้างธรรมเข้าสู่ใจสร้างเรือนใจ สร้างที่เกาะที่ยึดของใจนึกพุทโธพุทโธตลอดเวลาใจก็ได้ทั้งเรือนใจ กายก็ได้ทั้งเรือนของกายสมบัติเงินทองเข้าของก็ได้ใจก็ได้ธรรมเข้าสู่ใจเรียกว่าเป็นผู้ไม่ผิดพลาดได้ทั้งภายนอกคือเรือนกาย ได้ทั้งภายในคือเรือนใจนี่ให้พากันสร้างไว้อย่างนี้เสมออย่าปล่อยวาง <coughs> หลวงตานั้น ที่มาช่วย มาเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลายนี้มาด้วยความห่วงใยเมตตาต่อชาติไทยของเราอย่างยิ่ง เราไม่ได้มาบิณฑบาตขอทานพี่น้องทั้งหลายด้วยความหิวโหยรุนแรงด้วยความยากความจนแต่ประการใด <coughs> แต่เรา มาเป็นผู้นำขอบิณฑบาตจากพี่น้องทั้งหลายนี้ด้วยความเมตตาชาติไทยของเราเป็นอย่างยิ่งจึงได้อุตส่าห์ นำท่านทั้งหลายได้บริจาคช่วยหนุนเข้าสู่ชาติไทยของเรา ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขเป็นเป็นสุขเป็นปึกแผ่นแน่นหนาทั่วหน้ากันสำหรับหลวงตานี้พอแล้วทุกอย่างกล้าหาญชาญชัยที่จะพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังได้ ตามกำลังความสามารถที่เราปฏิบัติมาตามแนวทางแห่งธรรม ที่ท่านแสดงไว้ <coughs> ตั้งแต่ธรรมพื้นพื้นสวรรค์พรหมโลกถึงนิพพาน ตั้งแต่จิตที่มีกิเลสหนาแน่นจนจิตเข้าสู่สมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นหัวใจของเราครองไว้หมดแล้วตั้งแต่สมาธิ ทุกขั้นปัญญาทุกภูมิถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นได้ประจักษ์กับใจของเรามานานแล้วเป็นเวลาหลายปีแล้ว ที่จากนั้นมาก็ทำประโยชน์แก่โลกด้วยมาการทำประโยชน์ให้โลกนี้ตั้งแต่ เริ่มมาตั้งแต่สร้างวัดป่าบ้านตาดเป็นเวลาสี่สามสี่สี่ปีนี้แต่เพื่อนฝูงที่เขามาเกาะเกี่ยวกับเราตลอดประชาชนนั้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ปีนั้นเป็นปีเผาศพหลวงปู่มั่นเรา ก็เป็นปีเดียวกันกับปีที่เราเผาศพของกิเลสบนหัวใจเรา ให้ขาดสะบั้นลงจากจิตใจเผาศพกิเลสเรียบร้อยบนวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเวลาห้าทุ่มพอดี นั่นเป็นเวลาที่เราเผาศพกิเลสซึ่งเป็นตัวบีบบี้สีไฟ ลากเข็นเราให้ไปเกิดไปตายในภพน้อยภพใหญ่ในโลกธาตุนี้โลกไหนที่เราไม่ได้ไปเกิดไปตายไปรับความสุขความทุกข์กับมันไม่มีเลย เราได้ผ่านพ้นมา อย่างเด็ดขาดในคืนวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั่นเรียกว่าเป็นวันเผาศพกิเลสให้ขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจโดยสิ้นเชิงไม่มีฝุ่น ของกิเลส ผุยผงของกิเลสเหลืออยู่ภายในจิตใจเลย ครองความบริสุทธิ์ของธรรมธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันมาครองความพอ ของใจของธรรมตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้แล้วทำประโยชน์ให้โลกด้วยความเมตตาตลอดมาจนถึงขั้นถึงวาระนี้ที่ได้มานำพี่น้องทั้งหลายเพื่อชาติไทยของเรา เราไม่ได้นำด้วยความหิโหยรุนแรงเราไม่ได้นำพี่น้องทั้งหลายด้วยความทุกข์ความจนภายในตัวของเรา เรานำพี่น้องทั้งหลายด้วยความเมตตาสงสารห่วงชาติบ้านเมืองและพี่น้องชาวไทยที่กำลัง สน คนกังวลวุ่นวายกับเรื่องของกิเลสตัณหาหาทางออกมาได้ มีแต่ความวุ่นว่าวุ่นขุ่นมัววิ่งเต้นขนขวายไปตามทางของกิเลสไม่สนใจกับบัตรกับธรรมที่เป็นสรณะเป็นที่พึ่งฝากเป็นฝากตายของใจนี้ได้เลยจึงได้อุตส่าห์พยายามนำพี่น้องทั้งหลายทั้งด้านวัตถุเพื่อ อุดหนุนเชิดชูชาติไทยของเราทั้งด้านธรรมะเข้าสู่จิตใจของพี่น้องทั้งหลายให้ได้ตั้งรากตั้งฐานปรับเนื้อปรับตัวเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมในการอยู่การกินการใช้การสอยให้มากเกินเหตุเกินผลอันเป็นทางของกิเลสก่อไฟเผาตัวของเราไม่มีเมืองพอ ให้มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้งหลักใจทำให้ดีนี่แหละเป็น